เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ คล้ายๆเห็ดแชมเปญยูง อุ้ยแมนแมนแชมเปญยูงนะคะนี่แชมเปญยูงปลา อืม <coughs> วันนี้พามาเดินนะคะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พามาย่างเล่นนะคะเด้อ มาเดินป่านะคะ พามาเดิน กิจกรรมเดินป่าเราเริ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กิจกรรมเดินป่าเราเริ่มแล้ว มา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 ย่างป่านำกัน อู้เห็ด อู้เห็ด เห็ดออก เห็ดออก เห็ดหลากหลายสายพันธุ์ สาวสกลก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เขาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ สาวสกลก็ไปเยี่ยมไปหาสาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ พี่น้องเพื่อนใหม่กะ สาวสกลไปสาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง โอ้เห็ดอีหยังอันนี้ เห็ดอันนี้กินบ่ได้ ออกหลายมากคัก ทานไม่ได้ เห็ดเบื่อ พี่พุ่นน่ะ ขึ้นปานเห็ดละโงกพุ่นน่ะโอ้โห ขึ้นไปเทิงพู้น ยาวไปปานเห็ดละโงกบ้านเฮา อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดกอ เห็ดแดง เห็ดกอเหลืองบ้านเฮานะคะ กินได้เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ กินได้เด้อค่ะ สาวสกลก็กินอยู่นะคะ เห็ดชนิดนี้กินได้นะคะ เห็ดหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เห็ดชนิดนี้พี่ๆเขาก็กินนะคะ แต่ว่าเราไม่กินนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดกอ โอ้ ป้าเห็ดกอพี่ เห็ดกอแดง พี่ นี่ก็แมนพุ่นก็แมนพี่ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงค่ะแซ่บเห็ดสีนี่ โอ้เห็ดออกหลายนะคะพี่น้อง De vill bestäm själv. Inte vi som bestämmer.
นี่เทคนิคบ่ได้เอาไม้มา
เทคนิคในการไม่ได้เอาไอ้แนวปิ่งมานำเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ เพื่อการเอาตัวรอด เทคนิคการเอาตัวรอด ที่เครื่องมือไม่ครบนะคะ ลวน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  จับมาจับ
ไม้ละยี่สิบบาทจ้า
ไม้ละยี่สิบไม้ละยี่สิบอยู่เมืองไทยไม้ละสามสิบสี่สิบจะได้ไม่เอา
ห่วยห่วย
อยู่เมืองไทยกับแพงอะเด้ไม้ละสิบละเศร้า
เตะโอ้
ของกินของขายกันหมด
แพง
รับกี่ไม้ดีคะ เกจินุฮะ รับกี่ไม้ดีคะ
จะบอกก็คือได้
เอาบอกกับไผสะแค่นี้กันอยู่สองคน
อ่ะก็มาแล้ว
จะบอกกับผู้ใด ห่อนเมื่อ
เอีย
ห่อนเนาะ เอา โอ้โหอันออกกับบ่สุด
ยามันหอด
เฮ็ดบ่สุดก็มาเสียนั่นเนาะ ถ้าคนกดอันล่มกันไหลกันกันก่อน
มันก็ไหลอยู่แล้วแม่
ไหลแบบต้อง
มันก็ไหลเลย
ถูกบ่สุด
มันก็หลุดออก โอ้กดเขาก็บ่คักกดว่าแต่เฮีย โอ้มัวแต่เว้าหลายใส่ก่อน
โอ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้วโอ้ยบ่เบิ่งให้แม่นำ
แม่เพราะว่ามีแปดมือคือเอิ้นปลาหมึกเด้
ไหม้แล้วพี่น้อง ไส้กรอก
ใส่กรอกยังบ่แม่นใส่กรอก
ลูกชิ้นย่างมาเด้อลูกชิ้นย่างมาเด้อค่ะเด้อ
ไม่ใส่กรอก
ลูกชิ้นย่างไส้กรอกย่างลูกชิ้นย่างเด้อค่ะมาเด้อพอแล้วไหม้คักเลยลูก
ไปอยากได้
น้ำจิ้มเราก็มีนะคะ น้ำจิ้มเราก็มีทำเองเด้อน้ำจิ้มเฮ็ดเองพี่น้อง น้ำจิ้มทำเองกับมือ ลูกชิ้นใหม่ <laughs> ลูกชิ้นใหม่ ลูกชิ้นใหม่ ลูกชิ้นใหม่
ลูกชิ้นจะไปไปไหน
นะ ผู้ใดเข้าไป แม่มันถือแดดนั่นล่ะ โอ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้ย
ไฟแห้ง
มันตำมึงนี่
เครื่องก็จับ เทียบบ่ ย่างไปแบบ
เอาเอาน้ำไหล เอาลงลูก โอเคน่ะ ไหลบุ๊บ
เอาบ่ จะบ่วันนี้
บ่ค่ะขึ้น ย่างน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อกินลูกชิ้นย่างลูกชิ้นปิ้งย่าง แบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติค่ะแม่ ไม่ก็เอาออกตัว ย่างยังไม่ซ้ำนี่
เอาแม่คือ อันนี้เป็นอันเล็กจังซั่น
เด็กอีหยัง
แม่เป็นเล็กอัน
กดบ่
Mm.
ค่ะพี่น้องลูกชิ้นย่าง โอ้ยลม
Mm.
อืม
เอือ
โอ้ย อันนี้
Vill du ha korv?
แล้วมันตะลึกอะ ค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นปิ้งน้ำกันนะคะ
อ่ะ
อืม น้ำจิ้มเฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดไว้ตั้งหน้าหนาวเฮ็ดใส่อันตู้เย็นไว้ เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง
แม่พ่อไปไหนแหละ
มันจะมา
ฮะ
พอละ
Ja, nej.
บรรยากาศกันดีดี
Hej!
ฟินดอก
Ja.
เจตฟิน บรัวแซมน Hon vill inte <laughs> visa ansikten <laughs> เลยเห็นหน้า
Gömma dig bara.
ไปตัดเอา
Mm.
เออเนาะ
Gurka. Vad har jag?
อ๋อแอร์ตันเนี่ย
Mm. Uppsala.
Sallad.
แอร์ตันเนี่ยจืดจ้ะ
Gurka och sallad.
Okej.
ไฟแห้งหอด กินหอด น่าจะกินหอดจ้ะ เขียนกันได้หนึ่งหอด มาเด้อพี่น้อง
รถแล้วนะคะ เดินกลับรถแล้วเด้อ บรรยากาศดีดี ท้องฟ้าสีครามอุ้ยสีงาม